สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างทางด่วนขั้นที่ 3 ช่วง N2 เกษตรนวมินทร์ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เป็นรายงานข่าวจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้แจ้งว่าสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอยู่ระหว่างพิจารณาข้อมูลในประเด็นต่างๆเพื่อประกอบการอนุมัติโครงการก่อสร้างทางด่วนขั้นที่ 3 ช่วง N2 เกษตรนวมินทร์ สำหรับโครงการดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อเชื่อมถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันออกหรือทางด่วนเกษตรนวมินทร์วงแหวนตะวันออกระยะทางประมาณ 11.3 กิโลเมตรในวงเงิน 1.6 หมื่นล้านบาทโดยมีการพิจารณาในประเด็นผลตอบแทนทางด้านเศรษฐกิจและการเงิน และรวมถึงความชัดเจนในการก่อสร้างช่วงทดแทน N1 ระหว่างแครายถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งที่ผ่านมานะครับมีปัญหาในการใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อสร้าง ทั้งนี้คาดว่าสภาพัฒน์จะมีการพิจารณาอนุมัติโครงการ N2 ภายในเดือนพฤษภาคม 2565 ก่อนที่จะมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นถ้าหากโครงการได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีแล้วจะมีการประกวดราคาได้ทันทีภายในปีนี้เนื่องจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้มีการศึกษารายละเอียดและพื้นที่ก่อสร้างซึ่งตอนนี้มีความพร้อมอยู่แล้ว ในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนประมาณ 6 กิโลเมตรนะครับซึ่งเดิมทีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยจะก่อสร้างฐานรากของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลช่วงแครายถึงลำสาลีซึ่งจะให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยไปในคราวเดียวกันนั้น ซึ่งจากการหารือร่วมกันในเบื้องต้นได้ข้อสรุปว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้แล้วเพราะจากการศึกษาข้อมูลการเบิกจ่ายงบประมาณพบว่าอาจจะติดปัญหาการจ่ายเงินชดเชยเนื่องจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลทางรฟม.จะเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนในรูปแบบเอกชนร่วมลงทุนโครงการรัฐและเอกชนแบบ PPP นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าการทางพิเศษแห่งประเทศไทยรับหน้าที่ประมูลสร้างฐานรากรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลพร้อมไปกับทางด่วนไปก่อนนั้น อาจจะติดปัญหาการจ่ายเงินชดเชยจากทางเอกชนร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าเพื่อมาจ่ายให้กับเอกชนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการทางด่วน สำหรับโครงการทางด่วนขั้นที่ 3 ในช่วง N2 นะครับถือเป็นโครงการที่มีความพร้อมมากที่สุดในการลงทุนโครงข่ายทางด่วนที่จะเกิดขึ้นในปีนี้โดยที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเจรจาแนวเส้นทางช่วง N1 ซึ่งถ้าหากว่าสามารถผลักดันให้เกิดขึ้นไปพร้อมกันจะทำให้โครงข่ายทางด่วนสมบูรณ์ แต่เนื่องจากช่วง N1 ยังไม่ได้ข้อสรุปการผลักดัน N2 ก่อนก็เป็นทางเลือกที่จะเพิ่มโครงข่ายทางด่วนลดปัญหาการจราจรได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้นะครับกระทรวงคมนาคมได้มีการมอบให้ปลัดกระทรวงคมนาคมไปเจรจากับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเรื่องของทางด่วน N1 เพื่อร่วมกันพิจารณาข้อดีและข้อเสียรูปแบบการก่อสร้างโดยกระทรวงคมนาคมจะรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย ในส่วนของกรณีก่อนหน้านี้นะครับที่มีการเสนอทางเลือกก่อสร้างเป็นอุโมงค์คร่อมอุโมงค์แยกเกษตร ซึ่งพบว่านี่จะเป็นทางเลือกที่จะทำให้มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนเพิ่มขึ้นประมาณ 20,000 ล้านบาท ซึ่งถ้าหากเลือกแนวทางนี้ก็จะกระทบต่อค่าผ่านทางที่จะต้องจัดเก็บแพงขึ้นจากเดิมที่กำหนดไว้ว่ารถ4ล้อเก็บ20 บาท รถ6ล้อถึง10ล้อเก็บ40 บาทและรถมากกว่า10ล้อจะไม่มีการอนุญาตให้ใช้เส้นทางดังกล่าว ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ